ขณะที่ในส่วนของการเคลื่อนไหวนะครับ 6:30 ที่ผ่านมาเวทีปทุมวันเคลื่อนพล เร็วขึ้นเข้าปิดล้อมทำเนียบนะครับ ขณะที่6 โมงเกือบ 7 โมงคุณชุมพลจุลไสยกับคุณพุทธิพงษ์ปุณกัน นำขบวนมวลชนโดยรถกระจายเสียงมาถึงทำเนียบแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคุณสุเทพก็มาถึงบริเวณเวทีปทุมวัน และกำลังจะออกเคลื่อนพลนะครับ เราไปดูสถานการณ์ล่าสุดกับคุณนพชรสใจเกษมสดจากปทุมวันครับ สดจากปทุมวันครับ
ครับคุณสรยุทธ์คุณพิชยทันครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลที่เห็นผมข้างหลังนี่นะก็คือทางฝั่งประตู 5 ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับกระทรวงศึกษาธิการครับตรงจุดนี้คือถนนราชดำเนินนะครับที่มีความห่วงกังวลกันว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะเข้ามาดำเนินการขอคืนพื้นที่ครับซึ่งก็ทำให้อย่างที่เห็นนะครับว่าด้านแนวของถนนที่บริเวณแยกมิสกวันข้างหลังเนี่ยนะครับรวมไปถึงที่แยกสะพานมัฆวานรังสรรค์เนี่ยตอนนี้ได้มีการระดมทีมกาดอาสารวมไปถึงมวลชนเข้ามาเสริมเต็มแนวบังเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับขณะเดียวกันเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับทางแกนนำกปปส.อย่างที่คุณสรยุทธ์เล่าให้ฟังนะครับว่าทั้งคุณชุมพลจุลไสยทั้งคุณพุทธิพงศ์ปุณกันณขณะนี้ได้เคลื่อนมวลชนจากเวทีราชประสงค์ปทุมวันและอโศกครับหลายสิบคันรถทีเดียวนะครับเข้ามาเสริมที่บริเวณจุดนี้เรียบร้อยแล้วเช่นกัน บรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับตั้งแต่เช้าจนถึงขณะนี้ครับแม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะยังไม่เคลื่อนคนเข้าขอคืนพื้นที่แต่ก็มีการวางกำลังปิดล้อมโดยรอบโดยกำลังหลักนะครับอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลบริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าแยกวังแดงซึ่งอยู่ด้านหลังบชน.และอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยรวม3จุดครับโดยเฉพาะที่แยกวังแดงนะครับมีการตั้งแนวตำรวจชุดควบคุมฝูงชนเอาไว้พร้อมทำให้สถานการณ์การชุมนุมของกปปส.และคปท.รอบทำเนียบตึงเครียดขึ้นทันทีครับโดยทางผู้ชุมนุมได้มีการเสริมความแข็งแกร่งของแนวบังเกอร์ที่บริเวณแยกมิสกวันเพื่อรับมือกับตำรวจที่จะเข้ามาทางแยกวังแดงและบชน.รวมไปถึงเสริมแนวบังเกอร์ที่สะพานมัฆวานรังสรรค์ครับเพื่อรับมือกับตำรวจที่จะเข้ามาทางราชดำเนินนะครับ นอกจากการเสริมความแข็งแกร่งของบังเกอร์แล้วครับยังมีการจัดเตรียมผ้ากระสอบนะครับชุบน้ำวางไว้หลังแนวบังเกอร์เตรียมคลุมทับแก๊สน้ำตาที่ตำรวจอาจจะยิงเข้ามาพร้อมกับแจกจ่ายอุปกรณ์ป้องกันแก๊สน้ำตาครับทั้งผ้าปิดจมูกแว่นตาว่ายน้ำและน้ำดื่มให้แก่ผู้ชุมนุมทุกคนนะครับและล่าสุดครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้เองแกนนำกปปส.นะครับประกอบด้วยนายชุมพลจุลไสยนายพุทธิพงศ์ปุณกันและนายณัฐพลทีพสุวรรณได้เคลื่อนมวลชนจากเวทีปทุมวันราชประสงค์และอโศกหลายสิบคันรถครับเข้ามาเสริมโดยตั้งรถบรรทุกเครื่องขยายเสียงเอาไว้ที่บริเวณแยกมิสกวันนะครับซึ่งทางแกนนำก็ได้ประกาศกับมวลชนครับว่าไม่ต้องกังวลกับการบุกเข้าขอคืนพื้นที่ของตำรวจครั้งนี้เพราะถ้าตำรวจบุกเข้ามาเมื่อไหร่จะมีมวลชนอีกส่วนเข้ามาปิดล้อมหลังแนวตำรวจทันทีครับ อย่างที่เห็นนะครับว่าบรรยากาศณขณะนี้จุดที่ตึงเครียดที่สุดก็คือที่บริเวณแยกมิสกวันครับที่มีการระดมมวลชนเข้าไปเสริมนะครับรวมไปถึงทีมกาดครับเพราะว่า ตอนนี้ทางตำรวจได้ตั้งแนวอยู่ที่บริเวณแยกวังแดงก็คือเลี้ยวซ้ายออกไปนิดหน่อยนะครับก็จะเจอแนวของตำรวจชุดควบคุมฝูงชนที่ตั้งแถวรอไว้อยู่แล้วแต่ว่าบรรยากาศโดยรวมนั้นก็ยังไม่มีการเคลื่อนกำลังของทางเจ้าหน้าที่เข้ามาเผชิญหน้ากับทางกลุ่มผู้ชุมนุมแต่อย่างใดครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลขณะนี้ครับคุณสรยุทธ์คุณพิชยาทันครับ
ขอบคุณครับคุณนพจรสครับจากทำเนียบเรากลับไปที่ปทุมวันนะครับคุณสุเทพคงกำลังเคลื่อนมวลชนออกมาปิดล้อมอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับคุณวารุณีครับ
เชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณสายุทธคุณพิเชษทันค่ะตอนนี้เลขาธิการกปปสได้มีการทำความเข้าใจกับกลุ่มมวลชนนะคะที่กำลังจะเคลื่อนนะคะออกจากจุดนี้ค่ะคือสะพานหัวช้างจะเห็นว่าด้านหลังของดิฉันเนี่ยนะคะก็เป็นจุดที่มีการนัดพบคือที่บริเวณหน้าสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงตรงสะพานหัวช้างซึ่งนายสุเทพเทือกสุบรรณนะคะเลขาธิการกปปสนั้นได้ไปยืนที่จุดนั้นเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กำลังเคลื่อนขบวนออกจากบริเวณนี้ไปยังทำเนียบรัฐบาลค่ะซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาในการเดินเท้าไม่ถึง 45 นาทีนะคะในวันนี้แล้วก็เป็นการเคลื่อนที่เร็วกว่าทุกๆวันนะคะขณะเดียวกันเลขาธิการกปปสก็ทำความเข้าใจกับมวลชนขออย่าพกอาวุธใดๆเข้าไปในพื้นที่หน้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อไม่ให้มีความรุนแรงเกิดขึ้นแล้วก็ย้ำนะคะว่าหากมีความรุนแรงเกิดขึ้นก็ขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นอยู่ในขบวนเพื่อความปลอดภัยค่ะ เราไปดูบรรยากาศการชุมนุมก่อนหน้านี้นะคะซึ่งมวลชนที่แยกปทุมวันวันนี้ตื่นตัวมากกว่าทุกๆวันนะคะเพราะว่านายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสนั้นได้นัดมวลชนเพื่อเดินเท้าออกจากแยกปทุมวันโดยมีจุดนัดพบนะคะอย่างที่บอกคือด้านหน้าสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงค่ะซึ่งเป็นการนัดที่เร็วกว่าทุกวันเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญในการปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลนะคะในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจะขอคืนพื้นที่บริเวณโดยรอบทำเนียบรัฐบาลให้ได้เช่นเดียวกันโดยตั้งแต่ช่วงเช้าได้มีส่วนล่วงหน้านะคะจากเวทีราชประสงค์ค่ะนำโดยนายพุทธิพงษ์ปุณกันนายชุมพลจุนใสพร้อมด้วยรถขยายเสียงและรถกระบะรถบัสจำนวนหลายสิบคันนะคะทยอยเดินทางออกจากที่นี่นะคะล่วงหน้าไปก่อนแล้วค่ะก่อนที่ขบวนของเลขาธิการกปปสนั้นจะนำมวลชนทั้งหมดเดินเท้าไปยังทำเนียบรัฐบาลโดยนายสุเทพได้ทำความเข้าใจกับมวลชนก่อนที่จะเดินขบวนนะคะว่าขอกลุ่มผู้ชุมนุมในวันนี้เตรียมตัวให้พร้อมค่ะเพื่อรับมือกับการดำเนินการของเจ้าหน้าที่หากต้องการขอคืนพื้นที่ที่ทำเนียบรัฐบาลโดยขอมวลชนอย่าพกอาวุธใดๆทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นปืนรวมไปถึงมีดที่จะใช้ในการป้องกันตัวนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดความรุนแรงได้และยังคงเน้นย้ำขอให้มวลชนนั้น เดินชุมนุมด้วยความสงบสันติอหิงสาและขอให้ฟังแกนนำกปปสทุกคนเท่านั้นเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายขึ้นหรือเป็นช่องทางให้เจ้าหน้าที่หรือกลุ่มผู้ไม่หวังดีนั้นฉวยโอกาสในการสร้างสถานการณ์ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะหากมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นก็ให้รวมกันเป็นกลุ่มอย่าแตกแถวหรือแยกตัวออกไปเพื่อความปลอดภัยค่ะอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้บนเวทีได้มีการแจ้งกับมวลชนที่จะเดินเท้าไปยังทำเนียบรัฐบาลในวันนี้นะคะว่าขอให้เตรียมอุปกรณ์ในการรับมือกับการสลายการชุมนุมให้พร้อมทั้งผ้าขนหนูน้ำดื่มแล้วก็หน้ากากกันแก๊สน้ำตาเพื่อป้องกันการสลายการชุมนุมของเจ้าหน้าที่ในการขอคืนพื้นที่ในวันนี้ ก่อนหน้านี้นะคะนายเอกนัฏพร้อมพันธ์โฆษกกปปส.บอกกับทีมข่าวเรานะคะว่าในวันนี้นั้นเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะซึ่งมวลชนก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมค่ะและต้องดูสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันนี้ด้วยว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะยังไม่แน่ใจว่าจะเดินทางกลับมาในช่วงเย็นนะคะที่เวทีแยกปทุมวันหรือไม่หรือจะมีการปักหลักค้างคืนอยู่ที่นั่นนะคะหรือว่าจะมีการตั้งเวทีเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่เพื่อเป็นการประเมินสถานการณ์ในขณะนั้นนะคะในตลอดเวลาแล้วก็จะมีการหารือกันตลอดเวลาว่าจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรค่ะ ไปดูบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นในเวลานี้กันนะคะซึ่งตอนนี้นะคะก็เริ่มทยอยท้ายแถวก็เริ่มทยอยออกไปจำนวนมากแล้วจะเห็นได้ว่านอกจากขบวนที่มีคนเดินมีมวลชนแล้วก็จะปิดท้ายด้วยขบวนของรถกระบะนะคะรวมไปถึงกาดอาสาที่จะอยู่ตอนท้ายของขบวนทั้งหมดนะคะแล้ววันนี้มาตรการในการรักษาความปลอดภัยก็ถือว่าเข้มข้นมากเลยทีเดียวนอกจากบริเวณหัวขบวนที่มีนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.แล้วนะคะท้ายขบวนและตลอดระยะทางที่มีการเดินนั้นก็จะมีกาดอาสามีเจ้าหน้าที่นะคะที่จะคอยดูแลความปลอดภัยให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ค่ะคุณสรยุทธคุณพิเชษทันคะ
ครับ ขณะที่เวทีแจ้งวัฒนะนะครับล่าสุดนั้นตอน 7 โมงเศษๆที่ผ่านมาพระพุทธอิสระเรียกมวลชนเข้ารื้อแนวบังเกอร์ถอยร่นเข้ามาเพื่อรอรับการประชิดของตำรวจ หลังจากพระพุทธอิสระระบุว่าได้รับรายงานว่ามีการตั้งกองกำลังตำรวจรออยู่ที่แยกหลักสี่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะกลับมาติดตามสถานการณ์ล่าสุดกันรวมถึงการประกาศความเคลื่อนไหวของทั้งกปปส.กับสรส.เมื่อคืนที่ผ่านมาครู่เดียวได้กลับมาครับ